สวัสดีครับ ท่านกำลังอยู่กับรายการ แวร์ อิส วัด วัด ครับ ในคลิปนี้ทางรายการของเราจะนำพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมกับวัดที่ตั้งอยู่กลางใจกลางเมืองเชียงใหม่ เป็นวัดที่มีศิลปะทางล้านนาที่ผสมผสานเข้ากับศิลปะพม่า แล้วยังมีประวัติความเป็นมาอย่างยาวนาน และยังเป็นวัดที่สำคัญอย่างยิ่งในอดีต และวัดแห่งนี้ยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับบุรพกษัตริย์ในอดีตของล้านนาที่ทรงรักษาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาแห่งอาณาจักรล้านนา วัดแห่งนี้ยังถูกขนานนามว่าชเวดากองแห่งเมืองเชียงใหม่ครับ วัดแห่งนี้มีชื่อว่าวัดแสนฝาง วัดแสนฝางเป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ตั้งอยู่เลขที่ 188 ถนนท่าแพ ตำบลช้างม่อย อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ มีที่ดินของวัดเนื้อที่ 5 ไร่ 68 ตารางวา และมีที่ธรณีสงฆ์จำนวน 1 แปลง เนื้อที่ 90 ตารางวาครับ วัดแสนฝางแห่งนี้มีพระวิหารลายคำ เป็นพระวิหารที่เจ้าอินทวิชยานนท์ราชวงศ์พระเจ้าเจ็ดตนองค์ที่ 7 และเจ้าทิพเกสรราชเทวี เป็นพระราชบิดาและพระราชมารดาในพระราชชายาเจ้าดารารัศมี โปรดให้รื้อพระตำหนักของพระเจ้ากาวิโรรสสุริยวงศ์เจ้าผู้ปกครองนครเชียงใหม่องค์ที่ 6 แล้วนำมาถวายวัดเมื่อปีพุทธศักราช 2420 โดยปรับปรุงดัดแปลงสร้างเป็นวิหารปิดทองล่องชาติทั้งหลัง เมื่อเสร็จแล้วจึงโปรดเกล้าให้ฉลองสมโภชพระวิหารในปีพุทธศักราช 2421 พระวิหารหลังนี้สร้างโดยรูปแบบสถาปัตยกรรมแบบล้านนา หลังคาเตี้ยและลาดต่ำ ประดับด้วยลวดลายไม้แกะสลักก้านคดและสัตว์หิมพานต์ ขนาดความยาว 49 เมตร กว้าง 12 เมตร เป็นวิหารลายคำที่วิจิตรสวยงามเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ วัดแสนฝาง หรือชื่อเดิมชื่อวัดแสนฝัง สร้างในสมัยพญาแสนภู กษัตริย์องค์ที่3แห่งราชวงศ์มังราย เมื่อราวปีพุทธศักราช 2119 และคงอยู่จนกระทั่งมาถึงสมัยพระยากาวิละ โดยวัดแห่งนี้ได้รับความอุปถัมภ์ด้วยดีจากเจ้านครเชียงใหม่ทุกพระองค์ ดังปรากฏหลักฐานอยู่ในแผ่นจารึกไม้สักในวัด ซึ่งติดอยู่ที่หอพระไตรปิฎก และวัดแสนฝางแห่งนี้ นักโบราณคดีได้สันนิษฐานว่าสร้างมาประมาณ 600 กว่าปีเศษเลยทีเดียวครับ ที่มาของชื่อวัดแสนฝัง แสนมาจากพระนามของพระยาแสนภู ส่วนคำว่าฝังนั้นมาจากพระราชศรัทธาตามแบบบรรพกษัตริย์ในอดีต พระเจ้าแสนภูมีพระราชประสงค์จะฝากฝังพระราชทรัพย์ของพระองค์ไว้กับพระพุทธศาสนา อีกทั้งเป็นที่ดินรกร้างว่างเปล่า ใกล้ๆกับแม่น้ำเล็กๆ ห่างจากแม่น้ำระมิง หรือแม่น้ำปิงในปัจจุบันนี้ครับ ในส่วนของพระอุโบสถสร้างโดยพระราชชายาเจ้าดารารัศมี ตัวอาคารเป็นตึกสองชั้นแบบร่วมสมัย ชั้นล่างก่ออิฐถือปูน หลังคามุงด้วยกระเบื้องดินเผา ชายคาประดับด้วยไม้ฉลุแบบขนมปังขิง ส่วนชั้นบนเป็นโครงสร้างไม้ ลวดลายวิจิตร ด้านข้างประดับด้วยรูปดาว สันหลังคาประดับด้วยรูปกินรี เป็นอุโบสถที่มีความวิจิตรงดงาม สวยงามเลยทีเดียวครับ บริเวณภายในวัดแสนฝางแห่งนี้ มีหอไตรหลังเก่า สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2412 ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของเจดีย์ เป็นอาคาร ตึก ครึ่งไม้ ชั้นล่างก่ออิฐถือปูน ชั้นบนทำด้วยรูปแบบสถาปัตยกรรมล้านนา ระเบียงและเสาเป็นไม้ชะรุ หน้าบันเป็นไม้แกะสลัก ประดับด้วยกระจกสี อาคารสิ่งก่อสร้างที่มีศิลปะความสวยงาม อีกอย่างหนึ่งในวัดแสนฝางแห่งนี้ คือเจดีย์มงคลแสนมหาชัย แห่งวัดแสนฝาง เจดีย์เป็นรูปแบบสถาปัตยกรรมแบบพม่า ฐานแคบ เจดีย์กว้าง 18.7 เมตร เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส สูง 49 เมตร เจดีย์ทรงระฆังคว่ำ องค์ระฆังตกแต่งด้วยกระเบื้องสี เป็นลวดลายพันพฤกษาอ่อนช้อยงดงาม ปลียอดประดับด้วยฉัตรสีทองตามแบบพม่า ที่ฐานมีเจดีย์ขนาดเล็กประดับอยู่ทั้งสี่มุม ต่ำลงมามีปูนปั้นรูปสิงห์อารักขาทั้งสี่ทิศ ทิศละสี่ตั๋ว พระเจดีย์มีรั้วล้อมรอบแสดงให้เห็นอิทธิพลศิลปะแบบพม่าอย่างชัดเจน พระเจดีย์องค์นี้สร้างขึ้นพร้อมๆกับการสร้างวัด ภายหลังครูบาโสนันโนเถระได้บูรณะองค์เจดีย์โดยตั้งใจให้มีลักษณะคล้ายกับพระเจดีย์ชเวดากองในนครย่างกุ้งประเทศพม่า จึงเป็นเหตุที่พระเจดีย์มงคลแสนชัยแห่งวัดแสนฝางแห่งนี้ได้ถูกขนานนามว่าชเวดากองแห่งนครเชียงใหม่ครับ วัดแสนฝางแห่งนี้ ถือได้ว่าเป็นวัดที่เก่าแก่โบราณ มีอาคารสิ่งก่อสร้างแบบล้านนา และพม่าที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว ควรค่าแก่การอนุรักษ์ให้อยู่ยงคู่นครเชียงใหม่ไปตลอดกาลครับ คลิปนี้หากท่านผู้ชมชอบอกชอบใจ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ฮือหมู่เฮาชาวแวร์ อิส วัด วัดมีกำลังใจ ถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับวัดวาอารามให้ท่านผู้ชมได้ชมสืบต่อไปครับ ขอขอบคุณครับ